ที่สนามมวยเวทีลุมพินีครับประจำวันอังคารที่เจ็ดมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบ มาดูมวยคู่ค้ำของรายการศึกลุมพินีแชมเปี้ยนไกลๆบวกวันพรัญชัยครับ โดยโปรโมเตอร์ชุนเกียรติเพชรร่วมกับโกเดะพรัญชัยอดิเทพวรพันธ์ มาดูทางด้านของเพชรมรกตทีเด็ดเก้าเก้าครับเจอกับหนึ่งล้านเล็กจิตเมืองนนท์ครับ มวยคู่นี้เพชรมรกตมา หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าจุดหก นะครับส่วนทางด้านของหนึ่งล้านเล็กมา หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าจุดแปด ตลาดหลักทรัพย์เปิดออกมานี่สิบเก้าครับอยู่ที่ทางด้านของเจ้าเพชรมรกตต่อ เคยชนะมาแล้วหนึ่งครั้งนะครับ ที่สนามมวยเวทีลุมพินีแห่งนี้ครับกรรมการผู้ชี้ขาดอภิศักดิ์คำละเอียดหงายท้องไปครับหนึ่งล้านเล็ก อีสานทั้งคู่นะครับ แข้งซ้ายสูงครับ ค่าตัวก็เพชรมรกตไฟนี้รับ เก้าหมื่น บาทครับ ก็ค่าตัวเท่าๆกับทางด้านของหนึ่งล้านเล็กแหละครับ เก้าหมื่น บาทเช่นเดียวกัน แหมคางขยี้ครับคางขยี้ยกสามนะครับ พี่น้องแฟนมวยครับตลาดหลักทรัพย์เปิดมานี่ทางด้านของหนึ่งล้านเล็กต่อ ห้าสี่ ครับ มองว่าใหญ่กว่าครับแม้ว่าจะเคยแพ้มา และนี่เป็นการป้องกันแชมป์มวยไทยด้วยนะฮะป้องกันแชมป์มวยไทยรุ่นซูเปอร์เฟเธอร์เวทลุมพินีครับ ของเพชรมรกต ก็ได้แชมป์จากหนึ่งล้านเล็กเนี่ยครับ แข้งซ้ายครับเพชรมรกต นักชกจากนาเชือกนะครับมหาสารคามครับ เดินเข้าหาครับแข้งซ้ายครับเพชรมรกตครับ ถีบซ้ายไว้ แทงเข่าขวาครับอืมครับ ปัดขาหน้าคว่ำไปครับ แข้งขวามาสองแข้ง หมัดซ้ายครับเพชรมรกต ถีบไว้ แข้งซ้ายแม่พยายามจะบวกหมัด ตีขวาครับหนึ่งล้านเล็ก เพชรมรกตเสียบซ้ายมาครับหนึ่งล้านเล็กตีเข่าขวา แทงซ้ายครับเพชรมรกตตีเข่าขวาอัดเข้าให้ครับ ถีบซ้ายไปครับเพชรมรกตครับหมดยกที่สามครับ เกมยังไม่เร่งนะครับยังไม่เปิดจะร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มครับ เพชรมรกตเองก็ยังไม่ได้เดินชนถึงตัวนะครับนี่ครับคุณอ้วนเมืองนนท์บอกว่าต้องเดินแล้วนะครับ อ่าต้องคว้าตีคีบตีครับ เพราะว่าถ้าเกิดวงนอกนี่จะเสียเปรียบทางด้านของเพชรมรกตนะครับและยิ่งเดินช้าก็ยิ่งเสียเปรียบครับทางด้านของเพชรมรกต ขออภัยครับหนึ่งล้านเล็กนะครับ เพราะว่าจังหวะฝีไม้ลายมืออยู่ที่เพชรมรกตนะครับ ล็อกรัดตีเข่าขวาครับหนึ่งล้านเล็ก เพชรมรกตบอกว่าไม่กลัวมวยเข่าฮะ กรรมการแยกออกมา นี่ก็นักชกพ่อลูกอ่อนทั้งคู่ครับ มีลูกตอนเรียกว่าอายุยังไม่เยอะฮะ เพชรมรกตก็ยี่สิบต้นต้น พอๆกันนะครับหนึ่งล้านเล็กเป็นน้องหน่อย กรรมการอภิศักดิ์ครับแยกออกมาครับ ยกสี่ตลาดหลักทรัพย์อยู่ที่ทางด้านของหนึ่งล้านเล็กต่อสิบเก้าอยู่ครับแทงเข่าขวาเพชรมรกตเด้งตีเข่าซ้ายครับ ตีเข่าขวาครับหนึ่งล้านเล็ก เพชรมรกตเสียบซ้าย ตีขวาครับหนึ่งล้านเล็กเพชรมรกตซ้ายครับ เจาะยาง ตีเข่าขวาครับหนึ่งล้านเล็ก ไม่ยอมให้ขึ้นคอครับเนี่ยครับ หลักเหลี่ยมอ่าหลักเหลี่ยมแพรวๆอยู่แล้วครับวางไปสองแข้งครับเพชรมรกต หนึ่งล้านเล็กตีขวาครับ แต่ยังไม่ต่อเนื่องเท่านั้นเองครับ ต้องต่อเนื่องนะครับหนึ่งล้านเล็กครับ แข้งซ้ายครับ เจอเข่าซ้ายของเพชรมรกต โอ้ยเข่าขวาของหนึ่งล้านเล็ก เพชรมรกตโต้ด้วยขวา ไล่ขาไว้หนึ่งล้านเล็กตีเข่าขวาครับ กรรมการแยก แฟนมวยนี้ทะลักเลยนะครับยอดนี่ สองล้านห้าแสนหกหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับต่างชาติหนึ่งร้อยสิบเจ็ดคนครับแข้งซ้ายของเพชรมรกต ปัดขามาแล้วตีเข่าซ้ายครับเนี่ยครับมีเหลี่ยมมาช่วยครับ หนึ่งล้านเล็กจับจับไม่มีโอกาสได้ตีครับแล้วไปเจอเข่าซ้ายของเพชรมรกตครับเนี่ยครับแต่งตัวนานไปหน่อยฮะ พลิกมาเสียบซ้ายเสียบขวาอ้าวได้ซ้ายโต้ครับหนึ่งล้านเล็ก โอ้ลูกนี้สวยครับ จังหวะหัวทิ่มพอดีครับเพชรมรกต ต้องต่อเนื่องครับ ดันออกครับแข้งซ้ายครับเนี่ยครับซ้ายแล้วพับเก็บ โอ้แล้วตีลำบากครับหนึ่งล้านเล็ก ให้แฟนมวยได้ดูกันละเอียดเลยนะครับ มวยดีทีสปอร์ตครับ ไม่มีตัดไม่มีทอนครับอืมแทงขวาไปครับหนึ่งล้านเล็ก ลักษณะเอาขาไปพาดซะมากกว่า กรรมการอภิศักดิ์ครับแยกออกมา แข้งซ้ายสองแข้งเลยครับ หนึ่งล้านเล็กตีเข่าขวาแล้วก็หมดยกที่สี่ครับ อืม ชูกำปั้นมั่นใจเลยนะครับเพชรมรกตครับ โอ้เรื่องของตลาดหลักทรัพย์ก็ยังอยู่ที่หนึ่งล้านเล็กยังต่ออยู่สิบเก้านะครับ ก็บอกแล้วราคาเป็นเรื่องสมมุติ ตีเข่าซ้ายครับเพชรมรกต หนึ่งล้านเล็กขี้มาตีขวาครับ เพชรมรกตตีซ้ายแล้วก็รวบดันดันแหมไม่ล้ม แข้งซ้ายครับสองแข้งครับหนึ่งล้านเล็กก็บังได้นะครับ ไม่ยอมให้ขึ้นคอครับเนี่ยครับ ไม่ยอมให้ขึ้นคอแล้วก็ไล่ขาไว้ครับเพชรมรกตทีเด็ดเก้าเก้า เดินดันครับดันดันแหมจะเติมด้วยแข้ง แข้งซ้ายครับโอ้โหหนึ่งล้านเล็กวันนี้เดินช้านะครับจะว่าไปแล้วครับ เอาตีเข่าขวาครับหนึ่งล้านเล็ก กรรมการแยกออกมา หนึ่งล้านเล็กเดินครับ แทงขวาแทงซ้ายครับแทงซ้ายครับเนี่ยครับไปสามเข่าเลยนะครับเพชรมรกตหนึ่งล้านเล็กโต้มาหนึ่งฮะ แล้วก็ยกบังครับเพชรมรกตครับ แข้งซ้ายครับเพชรมรกตหนึ่งล้านเล็กขวาแหมขวาที่สองนี่หลุด แล้วก็ เหลี่ยมครับนี่ครับนี่ครับเหลี่ยมตัวครับ ตีเข่าซ้ายครับเจอเข่าซ้ายโต้ แข้งซ้ายครับเพชรมรกต หนึ่งล้านเล็กตีเข่าขวา แล้วก็จากนั้นไม่เข้านะครับ อ้าวแข้งขวาของหนึ่งล้านเลยครับดึงมาตีเข่าซ้ายครับตีเข่าซ้ายครับเพชรมรกตตีเข่าขวา ดึงตีเข่าซ้ายครับ โอ้ นี่เป็นชุดสุดท้ายนะครับที่ออกอาวุธกันครับเราให้ดูกันละเอียดเลยนะครับ เอ้าโอ้แข้งครับ แม่เดินเข้าไปเจอแข้งของหนึ่งล้านเล็ก แล้วก็มาซอยเข่า เอาละครับสุดชีวิตแล้วครับสุดชีวิตสุดเดชครับ หมดยกสุดท้ายครับ โอ้นี่ครับภาพอย่างนี้นั่นหมายถึงว่ามั่นอกมั่นใจทั้งคู่นะครับ ชกกันครบห้ายกนี้หนึ่งล้านเล็กต่อ สองหนึ่ง นะครับในสายตาของเซียนมวยนะฮะเรื่องของราคาต่อรองครับ เพชรมรกตก็มั่นใจครับหนึ่งล้านเล็กก็มั่นใจนะครับก็แชมป์ของเขาแหละครับที่เพชรมรกตกระชากไปครับแล้ววันนี้ก็เรียกว่ามาล้างตากันอีกครั้งหนึ่ง โอ้ชนะสองเสมอหนึ่งนะครับ เพชรมรกตเอาชนะไปนะครับคุณผู้ชมครับ จากเลิศสินธรรมิยมแล้วก็สินชัยรัศมีเฟื่องนะครับส่วนธนงพุ่มพานิชให้เสมอกันไป สี่แปด สี่แปด นะครับ ก็เป็นทางด้านของเพชรมรกตทีเด็ดเก้าเก้านะครับ เนี่ยครับสะใจครับป้องกันแชมป์ได้สำเร็จนะครับแล้วก็ย้ำชัยเอาชนะทางด้านของหนึ่งล้านเล็กจิตเมืองนนท์ได้อีกครั้งหนึ่งครับ พลตรีเกษมเบญจนิรติสัยนะครับขึ้นมาคาดเข็มขัดด้วยตัวเองครับ อืมสุดยอดจริงๆครับทางด้านของเพชรมรกต ศึกเชฟบุญธรรมครับที่สนามมวยเวทีราชดำเนินนะครับมาดูทางด้านของ วีระชัยนายกแหลมทองโคราชครับเจอกับแจ็คสยามสอสมหมาย วีระชัยมาหนึ่งร้อยสิบเก้านะครับแจ็คสยามมาหนึ่งร้อยยี่สิบปอนด์นะครับเพื่อความเหมาะสมครับกรรมการณรงค์ธนาจันทร์กรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีครับ หมัดขวาครับนี่เป็นยกแรกเท่านั้นเองนะครับสับขาพยายามโต้ด้วยแข้งขวาครับ เดินเจาะยางครับทางด้านของเจ้าแจ็คสยามสอสมหมายหรือว่าแม็กจันดีครับ ที่หมัดขวาไป พยายามท้าดวลชวนทะเลาะครับนี่ครับเจาะยางครับส่วนด้านของวีระชัยก็โต้ ศึกเชฟบุญธรรมนี่เก็บยอดได้ทะลุหนึ่งล้านสองแสนบาทนะครับนัดที่สองครับ นัดที่สองในชีวิต แจ็คสยามหมัดขวาเจาะยางครับ พยายาม ชวนทะเลาะล่ะครับ นี่ครับกระแทกหมัดแล้วก็เจาะยางไปก่อนอ่าแล้วครับสับไปที่ขาครับ วีระชัยไม่สนครับเตะสูงครับเอาบวกหมัดครับ เจาะยางครับแล้วหมัดอีกชุดหนึ่งแล้วก็โอ้ย แข้งขวาเต็มหน้าครับแล้วก็โอ้โหมอไปเลยครับ โอ้ง่ายดายเหลือเกินครับ อืมยกแรกเท่านั้นครับเจาะยางครับหมัดขวา อืมจังหวะเนี่ยครับจังหวะทิ้งตัวเนี่ยครับโดนแข้งขวาครับมาหลับเอาตอนนี้ครับนี่ครับโอ้โหเต็มหน้าครับ โอ้มาไวไปไวเหลือเกินนะครับ ชนะเทคนิคของเอายกแรกครับทางด้านของ แจ็คสยามสอสมหมาย